สมาชิกถามมาฝรั่งทนน้ำท่วมได้นานแค่ไหนวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เองก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการดูแลต้นฝรั่งหลังจากน้ำท่วมนะครับเพราะว่าสมาชิกเนี่ย แชทมาคุยกับผมนะครับว่าที่สวนเนี่ยน้ำท่วมต้นฝรั่งนะครับต้นฝรั่งจะเป็นอะไรไหมและหลังจากที่น้ำยุบแล้วเนี่ยควรจะต้องดูแลอย่างไรบ้างนะครับ ก็ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็มีการท่วม เข้าพื้นที่เกษตรกรรมหลายจังหวัดนะครับอันนี้ก็ต้อง บอกว่ามันไม่สามารถที่จะป้องกันได้มันก็จะเข้าท่วมสวนไร่นาพืชผลทางการเกษตรของ สมาชิกที่ ปลูกไว้นะครับคราวนี้ ในส่วนของผลไม้หนึ่งตัวนะครับที่ สมาชิกถามมาก็คือฝรั่ง เมื่อน้ำท่วมต้นฝรั่งแล้วเนี่ยสมาชิกก็ถามว่าต้นฝรั่งเนี่ย จะตายไหมนะครับแล้วก็ถ้าน้ำมันยุบแล้วเนี่ยจะดูแลอย่างไรนะครับก็จริงๆทางสวนของเรานะครับก็เกิดน้ำท่วมเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะเป็นการท่วมขังแต่ก็จะเป็นการตก นะครับหมายถึงว่าฝนเนี่ยตก ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเดือน กันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือตกตลอดทั้งเดือนแทบจะวันเว้นวันแล้วน้ำในสวนก็ไม่เคยที่จะแห้งเหมือนกันแต่จะไม่ได้ท่วมขังสูงเท่ากับ ทางจังหวัดอุบลแบบนั้นนะครับหรือว่าจังหวัดอื่นๆที่แบบท่วมขึ้นมาแบบถึงระดับเอวอะไรแบบนี้นะครับ แต่การท่วมขังนะครับโดยเฉพาะผลไม้ก็คือฝรั่งเองนะครับ เป็นผลไม้หนึ่งตัวที่สามารถ ทน น้ำท่วมได้พอสมควรนะครับก็คือจากของผมเองนะครับที่ถูกน้ำท่วมมาเนี่ยตลอดทั้งเดือนกันยาเนี่ย ต้นฝรั่งเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่การที่น้ำท่วมนะครับเราจะต้องมีข้อห้ามในการที่ จะไปทำให้ ต้นฝรั่งเนี่ยเขาเกิดความเสียหายก็คือ เมื่อ น้ำท่วมอยู่นะครับเราไม่ควรที่จะเข้าไปในพื้นที่บริเวณรอบโคนของต้น ฝรั่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้เองนะครับที่มีน้ำท่วมอยู่เนี่ยดินของเราเนี่ยค่อนข้างเละค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับเมื่อเราเนี่ยไปเดินบริเวณรอบโคนต้นนะครับ เราจะไปเหยียบรากของเขาก็คือรากฝอยที่เขาเอาไว้ใช้หาอาหารเนี่ย ไปเหยียบทำให้รากเขาเนี่ยเกิดความเสียหายก็จะทำให้ต้นฝรั่งของเราเนี่ย เกิดปัญหาคืออาจจะตายได้เพราะว่าบางทีเนี่ยรากที่เขามีอยู่แล้ว มันเหมือน เราเป็นแผลนะครับเมื่อเราเป็นแผลถ้าเราไม่รักษาดีๆเนี่ยอาจจะมี เชื้อโรคเข้าไปในตัวเราได้ฝรั่งก็เหมือนกันพอเราไปเหยียบ รากเขาขาดเนี่ยแล้วน้ำที่ท่วมขังอยู่นะครับ มันก็อาจจะทำให้รากเนี่ยเกิดการเน่านะครับแต่ถ้าเกิด เราเนี่ยไม่ได้ไปเหยียบเขานะครับรากไม่ขาดเนี่ยเขาก็ยังรักษาตัว ต้นของเขาไว้ได้นะครับก็จะไม่ทำให้ต้นเขาเนี่ยเกิดความเสียหายดังนั้นน้ำท่วมเนี่ยเราก็ปล่อยให้ ต้นฝรั่งของเราเนี่ย แช่น้ำไปเพราะว่า ถ้าเรา หมดหนทางในการที่จะเอาน้ำออกจากสวนแล้วเนี่ยก็คือต้องปล่อยนะครับ แล้วต้นฝรั่งเนี่ยจะเกิดความเสียหายไหมก็เหมือนที่ผมบอกครับถ้าไม่ไปเหยียบรากเขานะครับไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับบริเวณโคน ต้นของเขาเนี่ย ต้นจะไม่เกิดความเสียหายนะครับ เราปล่อยให้จนน้ำยุบนะครับแล้วก็น้ำแห้งจนดินเนี่ยเริ่มแห้งสังเกตได้ยังไงครับว่าดินเริ่มแห้งแล้วและเราจะเข้าไปหาต้นฝรั่งได้ก็คือ เดินดูตรงจุดบริเวณอื่นก่อนโดยการที่ ถ้าเราถอนหญ้าแล้วนะครับหญ้าติดขึ้นมาโดยที่เขาเรียกว่า น้ำเนี่ยมันไม่แฉะที่บริเวณโคนของหญ้าแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูแล ต้นฝรั่งเราได้นะครับหลังจากที่ น้ำยุบและสามารถเข้ามาที่ต้นฝรั่งได้สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือหนึ่งเลยนะครับต้องดูว่าบริเวณโคนต้นเนี่ยมันมีวัชพืชอยู่ไหมนะครับก็ใช้วิธีการถอนออกนะครับถอนหญ้าออกให้หมดนะครับ เพื่อเปิด นะครับให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เกิดการระบาย ความชื้นหรือว่าระบายน้ำจาก ใต้ดินนะครับ ให้มันแห้งนะครับ พอ ช่วงที่สองดินเริ่มแห้งแล้วนะครับเราก็จะมีการเขาเรียกว่าเอาปุ๋ยนะครับมาใส่ก็คือปุ๋ยที่เราจะต้องช่วยบำรุงเขาเนี่ยเราจะต้องใส่สูตรเสมอไปเลยนะครับก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ เพื่อบำรุงทุกส่วนเลยนะครับและ เมื่อใส่ ปุ๋ยบำรุงไปเรียบร้อยนะครับต้นเริ่มได้ปุ๋ยกลับมานะครับก็คือใบเขาก็จะเริ่มเขียวเข้ม เราก็จะดูว่าระยะฝรั่งของเราเนี่ยเป็นระยะที่ ปลูกมาแต่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตหรือปลูกแล้วกำลังจะทำผลผลิตนะครับมีอยู่สองช่วงคือถ้าปลูกเป็นช่วงที่กำลังเลี้ยงต้นและยังไม่ได้จะทำผลผลิตก็คือ เราจะใส่ปุ๋ยเป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับเพื่อกลับมาบำรุงต้นต่อโดยสูตรแรกเหมือนที่ผมบอกคือใส่สูตรเสมอไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าช่วงนั้นน่ะต้นฝรั่งเนี่ยขาดธาตุอาหารอะไรบ้างแล้วก็ใส่ เอ็น พี เค หรือเรียกกันง่ายๆก็คือสูตรเสมอไปเลยนะครับ และก็สามารถใส่ปุ๋ยหมักเก่านะครับปุ๋ยขี้วัวเก่านะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยสามารถใส่ร่วมกันไปได้นะครับ โดยจุลินทรีย์อย่างอื่นนะครับที่เป็นพวกน้ำหมักพวกอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งใส่ลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบริเวณใต้ดินของเราเนี่ยมันมีแก๊สมีอะไรอยู่บ้างนะครับที่เกิดจากการถูกน้ำท่วมอยู่นะครับหมักหมมอยู่เป็นเวลานานนะครับถ้าถามว่าระยะเวลาเนี่ยผมมองว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยต้นฝรั่งก็ยังไม่เกิดความเสียหายนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาพวกน้ำหมักพวกอะไรเนี่ยไปลดแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดแก๊สเกิดความร้อนที่ทำให้ดินเนี่ยมันร้อนแล้วก็จะทำให้ต้นไม้เราตายได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่ธาตุอาหารไปเนี่ยต้นไม้จะดึงเอาไปใช้แล้วก็เอาไปซ่อมแซม ในส่วนของที่มันเสียหายนะครับหรือว่า เป็นช่วงที่เขาไม่สามารถหาอาหารได้ในช่วงที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยพอเขาได้อาหารเนี่ยเขาก็จะดึงอาหารขึ้นไปนะครับก็จะทำให้ต้นเนี่ยกลับมาเขียว แล้วก็สมบูรณ์อีกครั้งเหมือนที่ผมบอกคือ ถ้าเป็น ต้นรุ่นที่เลี้ยงแต่ยังไม่ได้ทำผลเนี่ยก็คือใส่ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับ และถ้าเป็น ต้นที่กำลังทำดอกนะครับก็คือทำสองอย่างก็คือเราจะทำผลเขาแล้วนะครับกรณีที่ต้นใหญ่เท่าของผมแล้วถูกน้ำท่วมนะครับ ก็คือทางดินเนี่ยเราจะใส่เป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ทางใบนะครับเราจะต้อง ฉีด ธาตุอาหารรองเป็นพวก แมกนีเซียมนะครับพวก สังกะสี เพื่อไปฟื้นฟูต้นนะครับโดยที่ต้นรุ่นที่ยังไม่ได้ทำผลก็สามารถพ่นได้เหมือนกันนะครับก็คือจะมีพวกแมกนีเซียมแล้วก็มีพวกสังกะสีเนี่ยมีขาย อยู่ในออนไลน์หรือร้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาซื้อมาพ่นได้แล้วก็เป็นพวก สาหร่ายสกัดเข้มข้นเนี่ยก็พ่นได้เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูต้นทำให้ต้นเนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนของที่พอเขาเริ่มฟื้นแล้วเราจะทำผลเนี่ยเราก็บำรุงเขาไว้ก่อนเลยนะครับก็คือใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วก็ พ่นในส่วนของแมกนีเซียมแล้วก็สังกะสีร่วมกับแคลเซียมบอรอนก็ได้นะครับ โดยเมื่อที่เราพ่นนะครับกิ่งเนี่ยอาจจะชูดอยู่นะครับหมายถึงว่าพุ่งอยู่เพราะว่าเขาได้น้ำฝน อยู่เป็นระยะเวลานานนะครับเราก็ต้องทำการตัดแต่งกิ่งเขาลงนะครับตัดแต่งกิ่งให้ ถ้าเราจะรักษาไว้ที่ระดับความสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็ตัดตามที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาติดดอกนะครับแล้วก็มาติดผลเพื่อที่จะได้ห่อผลฝรั่ง เอาไว้รับประทานเองหรือเอาไว้ขายต่อไปนะครับ ก็การแก้ไขหรือการดูแล ต้นมะม่วงขออภัยนะครับต้นฝรั่งหลังจากที่เกิด การน้ำท่วมเนี่ยก็มีมาฝากกันประมาณนี้นะครับเพื่อได้เอาไปแก้ไขสำหรับ ไร่นาหรือว่าพื้นที่ ที่ปลูก ฝรั่งไว้นะครับแล้วก็จะได้ไปแก้ไขให้กลับมา เป็นต้นที่สมบูรณ์อีกครั้งนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ